สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องสาม P Family Fun คลิปนี้นะคะ เราจะไปสวนน้ำกัน
ไปไหน เย่อากาศร้อนใช่ไหมลูก อากาศร้อนเราเลยจะไปเล่นน้ำกันใช่ไหม วอเตอร์พาร์คอยู่ที่ไหนอะครับ
หลังวัดธรรมกาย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 
เออโอเค ไปเล่นน้ำกันใช่ไหมอากาศมันร้อนมากแม่ไม่แน่ใจว่ากี่องศากันเนี่ย
ใช่เกงเกง แม่
ร้อนร้อนจนแอร์ต้านทานไม่ไหว
แม่ เกงเกง
เออใช่ใช่
แม่ขาแม่
โอ้อันนี้คือถึงยังน้องพาย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอคะถึงสวนน้ำแล้วเหรอคะลูก้
เย
โอ้ไม่ไกลจากบ้านเรานะเนี่ย
ไม่ไกล
ใช่เรานั่งรถมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเนาะใช่ไหม เออ
เรียนแม่กระโดด
ใช่ไหมคะ อืมบอกเพื่อนๆสิไม่ไกลเลยเนาะ
ไม่ไกลเลย
ใช่ค่ะ นี่ดูสิคนเยอะมากเนี่ย
ไปกันซาลูกแกในเชียว
นี่คือทางเข้าบรรยากาศทางเข้าสวนน้ำ สวนน้ำ Prem Water Park นี่จะอยู่ที่ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
มีทางเข้าด้วย
นี่ก็คือสวนน้ำนะพาเด็กๆมา เล่นน้ำคลายร้อนกัน โอ้เขากำลังจะทำโซนใหม่หรือเปล่านั่นนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
โซนในร่มด้วยโซนในร่ม
โซนในร่มด้วยเหรอลูก
แล้วก็
ว้าว นี่ทุกคนดูตรงนั้นครับเฮ้ย
โอ้คนมาเยอะเลยนะอ่ะเตรียมตัวกันดีกว่าป่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่น
นี่เป็นการวัดส่วนสูง สูงเท่าไหร่ แปดสิบสิ อ้าว ขอเข้าฟรีขอบคุณค่ะ อัตราค่าบริการ
อะไรรู้ไหม
อะไรพึก ตื่นเต้นเหรอ อันนี้คือโซนเช่าชุดว่ายน้ำโหไปไหนลูก กันตอนนี้กำลังวัดตัววัดไซส์ อืมถ้าใครไม่มีชุดว่ายน้ำมาก็มาเช่าตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย บรรยากาศโดยทั่วไปภายในสวนน้ำนะเนี่ย น้องภูวิ่งใหญ่เลยน้องพายเป็นไงคะอยากลงเล่นยัง อยากลงเล่นหรือยังคะ เออรอปล่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะรอพี่พึกก่อนนะ รอพี่พึกเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนลูก บรรยากาศภายในสวนน้ำโอ้โหคนมาเล่นเยอะเลย โอ้ น้องพายเปลี่ยนชุดใส่เสื้อชูชีพแล้วด้วยเหรอคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ชุดว่ายน้ำมีทั้งชูชีพ
ใช่เพื่อความปลอดภัยเราต้องใส่อะไรลูก ใส่ชูชีพด้วยใช่ไหม เออกันกันใช่ค่ะไหน
ใช่
พี่พึกหันมาสิโอ้โห ใส่ชุดว่ายน้ำต้องใส่ชูชีพด้วยใช่ไหมพึก โอ้เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมลูก
ก็มีกระเป๋าด้วย
อ่าแล้วน้องภูอ่ะ
เราจะไปเล่นแล้วแม่ไปเล่นเลยได้ไหม
โอ้น้องภูก็ใส่ชูชีพ
แม่ไปเล่นเลยได้ไหมครับ
ฮะน้องภู
ไปเล่นเลย
ภูครับ
แม่ไปเล่นเลยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ไปเล่นเลยได้ไหม
อ่าโอเคเดี๋ยวเตรียมตัวไปเล่นน้ำกัน
เย้
เย้ ไปเล่นกันแล้วเย้
ใช่ใช่เขาทำอะไรอ่ะ
อืม
ได้เหรอ
ไปไหนกัน โอ้ไปไปหาดอกเห็ดเหรอลูก ไหน โอ้มีซุ้มดอกเห็ดด้วย มีซุ้มดอกเห็ดด้วย สนุกไหมลูก ได้ค่ะว่ายเลยค่ะ น้องภูจะกระโดดน้ำ น้องพายว่ายน้ำให้ดูหน่อย หา อ่ะ ไหน เอ้า พาย พาย เป็นไงกลัวไหมเมื่อกี้อ๋อสุดยอดมากเลย สุดยอดมากเลย น้องภู
ครูนู่นบ๊ายบายแม่
ภู
บอกแม่ที่สนุกไหมทำเยี่ยมทำไงเยี่ยม
สนุกไหมลูกเยี่ยมโอ้โห
ไปอีกมันมันมัน
มันเหรอ
ไปอีกนะ
โหเด็กๆมาเล่นกันเต็มเลย มีถังน้ำอะไรข้างบนด้วยพี่พึกติดใจใหญ่ ติดใจใหญ่ขออีกรอบพึก อีกรอบ โอ้โห
ว้าว
สุดยอดเลย
เริ่มเล่นด้วยคนนะแม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะสนุกขนาดไหน น้องภูอยากเล่นสไลเดอร์กับเขามั่งจัดไปลูก
ความฝันเป็นจริงน้องภูได้เล่นสไลเดอร์ เอาจริงเหรอว่ายแม่ดูหน่อยเร็ว ได้เพื่อนใหม่แล้ว อุโมงค์ ภู ภูเอ้ยสนุกไหม น้องภู จ้าเอ น้องภู เยี่ยม
เป็นช่วงที่บรรยากาศช่วงช่วงที่เขาแบบว่าทำเป็นแบบ เสมือนจำลองเป็น
ครูทำอะไรอ่ะ
ทะเลคลื่นซัดน่ะ
พึกมาว่ายน้ำให้แม่ดูหน่อยว่ายมา ว่ายมา ไหนว่ายดูสิ ว่ายมา
ยี่ห้อ
<laughs> ได้แค่นี้เหรอ กลับยัง เหนื่อยไหมลูก พาย จะกลับหรือยังคะ เขาปิดแล้วนะ เล่นจนเย็นไม่กลับบ้านเลย สนุกมากไง อีกครึ่งชั่วโมงก็ปิดแล้ว ปิดหนึ่งทุ่ม แต่เด็กๆยังไม่ยอมขึ้นเลย นานๆทีจะได้ออกนอกบ้าน มีดนตรีให้ฟังด้วยนะเนี่ย กลับยัง พึกกระพายกลับยังลูก กลับกันยัง
อ่าไว้เสร็จนะ
พี่พึกเป็นไงสนุกไหมวันนี้ สนุกจนทำไม สนุกจนตาแดง อืม จะกลับบ้านแล้ว บอกเพื่อนๆสิ อืม บ๊ายบายก่อนสิ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บาย สนุกไหมคะ โอเค ค่ะ เอาหลับแล้ว เอาหลับสิ โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน